นี่เห็นบ่จากตะกร้าขนมจีนเห็นบ่คันเฮาบ่ถอนกินเห็นบ่คันต้นเพิ่นใหญ่ไปใหญ่ไปคันเฮาบ่ถอนเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเนาะเห็นบ่นี่ต้นเพิ่นจังซี่ อันนี้จาก กระถาง3นิ้ว15รูเห็นไหมอันนี้23วันนะ15วันก็เริ่มกินได้แล้วครับอันนี้4วันใช่ไหมนี่เขาจะเริ่มงอกมาแบบนี้6วันเนี่ยจะได้อย่างนี้เลยเห็นไหมครับใบจริงเขาจะเริ่มขึ้นมา นี่นะ10บาท เราคิดเอานี่มัน15กระถางเลยนี่
แล้ว150
นี่150เลยนี่เจ้าสิทนกินบ่นี่เอาเจ้าว่าจักบาทจะไปซื้อเนี่ยเอาได้เยอะได้เนี่ยได้5ได้6นู่นแหละ นะครับโรยไป ขุยมะพร้าวเนี่ยอัตราการงอกดีกว่าผ้าดีกว่ากระดาษทิชชู่อีกนะเราหว่านเยอะเพื่อที่เราจะได้ถอนกินได้นานๆนะครับ ถอนกินได้ 2-3 เดือนเลยนะแต่ถ้าหว่านห่างๆต้นเพิ่นก็สิใหญ่เนาะ สิบอกเลยว่าการลงทุนต่อกองอยู่ที่ประมาณ8บาทครับคือเวลาเราทำจริงมันก็ไม่ได้แบบ หกเยอะขนาดนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับวิธีปลูกผักชีในกล่องโฟมจาก ถาดเพาะไดโซะนะครับจากตะกร้าขนมจีนนะครับจาก กระถาง4นิ้วแล้วก็จาก ตะกร้าใส่ช้อนหรือว่าตะกร้าใส่ตะเกียบของเรานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับหลักๆก็ กล่องโฟมสำหรับ กระถาง3นิ้วเนี่ยคือเราจะเจาะ15รูนะครับก็ต้องมีกระถาง3นิ้ว15ใบ เนี่ยครับกระถาง3นิ้วอันนี้เป็นชุดปลูกของเราเนาะสำหรับพี่น้องที่อาจจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นอยู่แล้วก็เลือกซื้อแยกตัวได้หรือจะไปหาซื้อ อุปกรณ์ ทั่วไปแถวร้านเกษตรทั่วไปก็ได้ทีนี้นะครับมีกล่องโฟมนะครับมีกระถางนะครับแล้วก็มีปุ๋ย AB เนาะในชุดของเราอันนี้มันเป็นชุดปลูกของเราเราจะมีปุ๋ย AB ไปให้600 ml แบบนี้ปลูกได้6รอบนะครับ6รอบของกล่องนี้นะแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักชีไปให้แล้วก็มีคู่มือไปให้แล้วก็มีถุงคลุมกล่องมีถ้วยตวงปุ๋ยไปให้อันนี้สำหรับชุดอุปกรณ์ปลูกอันนี้คือชุดอุปกรณ์ปลูกสำหรับกระถาง3นิ้วถ้าเป็นชุดอุปกรณ์ปลูกสำหรับ กระถาง4นิ้วล่ะ4นิ้วเราจะเจาะ8รูอุปกรณ์ข้างในเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนเป็นกระถาง4นิ้วนะครับ ต่อมานะครับตะกร้าขนมจีนก็เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ข้างในเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่ภาชนะมันตัวนี้ก็คือตะกร้าขนมจีนนะครับใครกินขนมจีน แล้วก็อย่าทิ้งเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ ผักชีจากถาดเพาะไดโซะนะครับอุปกรณ์ข้างในก็เหมือนเดิมอีกเหมือนกันเปลี่ยนมาแค่ภาชนะมันนะครับ ในการที่เราจะปลูกพอเราได้อุปกรณ์มาแล้วเนาะเราก็จะเตรียมเพาะเมล็ดก่อนเราใช้ขุยมะพร้าวในการเพาะเมล็ดอัตราการงอกเขาจะสูงทีนี้ขุยมะพร้าวที่พี่น้องใช้อยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่เท่าที่เห็นถ่ายรูปมาให้ดูเนาะจะเป็นขุยมะพร้าวที่แบบมันไม่ละเอียดนะครับมันจะเป็นแบบ ใหญ่ๆอ่ะมันเหมือนขุยมะพร้าวสับอ่ะ มันไม่ใช่อย่างเงี้ยเนี่ย แต่เวลาที่พี่น้องไปเลือกไปซื้อขุยมะพร้าวเนี่ยให้ไปเลือกซื้อแบบนี้เนาะเนี่ยแล้วก็สีแบบนี้ด้วย นะครับเพราะว่าถ้าสีแบบนี้สารเทนนินเขาจะไม่แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับแล้วก็ถ้าละเอียดแบบนี้อัตราการงอกของเมล็ดมันจะสูงอะครับความชื้นมันจะได้พอดีหลังจากที่เราหว่านเมล็ดแล้วก็พรมน้ำไปแล้วนะครับ ความชื้นมันจะไม่สูงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมันจะพอดีพอดีเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวที่เป็นแบบเม็ดใหญ่ๆครับ จะมีปัญหาแน่นอนในเรื่องของอัตราการงอกของเมล็ดคือจะงอกไม่ค่อยดีครับถ้าเราไปซื้อขุยมะพร้าวที่มันเป็นดำๆแล้วก็มีกลิ่นนะครับตัวนั้นเราจะต้องแช่น้ำล้างน้ำให้เขาหายมีกลิ่นก่อนนะครับให้สารเทนนินเขาออกไปก่อนสัก3วันนะครับ ใน3วันนี้ก็อาจจะล้างทุกวันก็ได้ก็แล้วแต่พอล้างเสร็จนะเราต้องมาแช่ไตรโคโดมาอีกนะครับเพราะว่ายังไงมีเชื้อราแน่นอนวิธีการแช่ไตรโคโดมานะครับก็ ให้เราถ้าไตรโคโดมาเนี่ยมันก็แล้วแต่ยี่ห้อยี่ห้อไหนมันก็ใช้ได้หมดในส่วนของที่ฟาร์มเราใช้เนาะก็จะเป็นของ SV Biotech 1ซองเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด20ซองคือ1ซองเนี่ยมันจะผสมน้ำได้20ลิตรในกล่องโฟมนี้ก็จะจุน้ำ24ลิตรเนี่ยครับมันก็ง่ายเราก็เอาซองนี้มาหย่อนลงไปเลยนะสมมติว่ามันเป็นหน้าร้อนแล้วก็เราเจอโรครากเน่านะครับแล้วเราจะเอาไตรโคโดมาไปใส่ในกล่องโฟมอ่ะกับผักสลัดอ่ะกับผักขึ้นช่ายอ่ะไม่ต้องฉีกซองนะครับทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้เขาละลายไปก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาตักไปใส่กล่องโฟม แต่แนะนำให้ทำแค่ช่วงหน้าร้อนนะครับถ้าเราจะใส่กล่องโฟมเนี่ยอย่าไปฉีกถุงใส่เลยนะอย่าให้ฝุ่นมันลงไปนะครับเนาะเพราะว่าถ้าฝุ่นมันลงไปแล้วมันจะไปเกาะรากมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบรากเราอาจต้องเปลี่ยนน้ำอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของสลัดนะครับแต่ถ้าเป็นผักพวกนี้นะครับที่ใช้ขุยมะพร้าวนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอก็ได้ถึง2ชั่วโมงเนาะเราก็ฉีกไปเลย ละลายไปเลยนะครับแบบนี้ ชาร์ปแน่ อย่างนี้นะครับ ก็รอก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าฉีกอย่างนี้นะครับ คนให้เขาละลายให้ดีๆก่อนสมมติผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ เราก็ อาจจะมีอะไรดูดใส่หรือพ่นใส่แล้วก็เอามาพรมใส่ ขุยมะพร้าวเราเลยนะครับ เนี่ยขุยมะพร้าวเราอย่างนี้ นะครับ นี่ครับเอามาคลุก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 ใส่ขุยมะพร้าวเรา หลังจากที่เราล้างสารเทนนินออกแล้วนะ เราก็แช่ไว้แบบนี้นะ3วันนะครับไม่ใช่เอาไปปลูกได้เลย ให้ทิ้งไว้อย่างนี้3วันเพราะว่า ไตรโคโดมา เขา เพิ่งออกมาเนี่ยเขายังไม่สามารถทำงานได้เลยอ่ะมันต้องรอ3วันนะครับเขาถึงจะออกมาทำงานได้นะครับวิธีสังเกตว่าไตรโคโดมาออกมาทำงานก็นี่ครับเขาจะเป็นขาวๆเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโคโลนีเนาะ อันนี้คือเขาเริ่มทำงานแล้วนะครับ มันจะเป็นขาวๆเงี้ยเหมือนเวลาที่เราหมักดินปลูกอ่ะ เนาะมันจะเห็นขาวๆนะคือดินปลูกเราพร้อมใช้งานสมมติครบ3วันเนาะครบ3วันละเราแช่ไว้ แต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวแบบนี้ ไม่ต้องรอ3วันนะครับก็คือเอาไปใช้ได้เลยมา อันนี้เราจะใส่ขุยมะพร้าวของเราเข้าไปก่อนเนาะ ปาบของเราใช้ได้เลยอย่างที่บอก ก็หาอะไรรองก้นหน่อยเพราะว่าภาชนะเขามีรู นะครับ ก็ใส่อยู่ประมาณนี้เนาะ ใส่อยู่ประมาณนี้ ใส่อีกหน่อยก็ได้ ถ้าเป็นถาดไดโซเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ ขอบนี้เลยนะ เนี่ยไม่ต้องไปเสียดายขุยมะพร้าว เนี่ยขอบเห็นไหมเขาจะมีขอบบนอยู่เนี่ย เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยเวลาเราเก็บกินไปแล้วเราเอากลับมาใช้ใหม่ได้ เราก็แค่ไปล้างตากผึ่งแดดไว้นะครับ แล้วก็เอาไปมาแช่ไตรโคเดอร์มาแล้วก็เอามาใช้ต่อได้เลยนะครับ เนี่ย ใส่ไปเลย สำหรับมือใหม่นะ แนะนำให้ใส่ตรงข้อนี้เลย ประมาณนี้ที่สวนเราจะทำงี้เลยเราจะไม่แช่นะครับเพราะว่าขุยมะพร้าวเรามันไม่มีสารเทนนิน นะครับมากเราก็ใส่ไป ชืบ อย่างนี้นะครับ แบบนี้มามันก็เทได้เลยไง ก็อย่าลืมหาอะไรรองข้างล่างหน่อยเนาะเพราะว่ามันหกไปเราก็จะได้นำกลับมาใช้ได้อย่างเงี้ยครับ ฟืบเราใส่ให้เต็มไปเลยครับเดี๋ยวเราต้องรดน้ำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะยุบลงไปพอดีเลย นะครับ ชึบชึบ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ อันนี้มันเล็กนะครับต้องกำใส่ อย่างนี้ เนี่ยก็หาอะไรรองหน่อยครับตัวนี้เราก็ค่อยมาเทลง เนี่ยครับถุงหนึ่งปลูกได้2รอบเนาะ ขุยมะพร้าวถุงหนึ่งอะครับ3นั่นแหละเพราะว่าตัวเก่ามันก็ยังกลับมาใช้ใหม่ได้ เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยมันมีหน้าที่แค่ยึดรากผักไว้เฉยเอาตอนนี้ผักสวนครัวเราส่วนใหญ่ก็ใช้ ขุยมะพร้าวหมดแล้ว นะ มีหน้าที่แค่ยึดรากแล้วก็ยึดต้นอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พรมน้ำเลยเราก็รดอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะยุบลงไปเองนะครับ คือเวลาเราทำจริงมันก็ไม่ได้แบบ หกเยอะขนาดนี้แล้ว <laughs> อันนี้คือแบบรีบเนาะ รดให้ชุ่มจริงๆเวลาเราโรยเราไม่ควรวางแบบนี้แล้วรดเราควรมาวางแบบนี้แล้วรด เนี่ยครับ เนี่ย หาที่ที่แบบว่ามีน้ำ ฟึบ นี่ครับเนี่ย ครับเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหม ขุยมะพร้าวเราก็จะได้ ชื้นเสมอครับเห็นไหมชื้นเสมอ เห็นไหม นี่ขนาดไม่ละเอียดเห็นไหม จะบอกว่าขุยมะพร้าวเนี่ยอัตราการงอกดีกว่าผ้าดีกว่ากระดาษทิชชู่อีกนะ เนี่ย ผมเชื่อเลยพี่น้องหลายคนเนี่ยเคยเพาะ หรือว่าเคยหว่านเมล็ดผักชีในดิน เคยหว่านเมล็ดผักชีใน ผ้าอัตราการงอกสู้ขุยมะพร้าวไม่ได้นะครับแต่ต้องเป็นขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยอัตราการงอกนี่ 90% เลยถ้าขุยมะพร้าวนะครับ สังเกตนะครับหัวบัว ถ้าเรามีแบบนี้ก็จะ ง่ายหน่อยเนาะแต่สำหรับคนที่แบบว่า ทดลองปลูกก็ใช้อะไรนะป๊อกกี้ครับ ใช้ป๊อกกี้ฉีดก็ได้หรือว่าจะเอาเนี่ยครับชุบ มันมีไตโคเดอร์มาด้วยก็ดีนี่ชุบไปเลย อย่างนี้เลยครับพอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บโรยเมล็ดถ้าซื้อจากเราเนี่ยนะครับเราจะรับประกันอยู่ที่15วัน ถ้า15วันทำตามที่เราบอกแล้วไม่งอกก็ส่งเคลมมาได้เลย แจ้งน้องแอดมินมาเลยครับเราก็จะส่ง ไปเคลมให้นะครับ ถ้าทำตามนี้แล้วทีนี้สำคัญเลยเมล็ดถ้าใช้ไม่หมดแบบนี้ให้เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้นะครับแช่ไว้ในช่องธรรมดานะครับ เขาจะเก็บไว้ได้นานเลยนะครับเพื่อไม่ให้เมล็ดมันฝ่อนะครับถ้าเราไม่แช่อยู่ในความร้อนอยู่ในแดดหรือว่าอยู่ในอากาศทั่วไป นะครับเมล็ดเขาจะฝ่อได้ในตอนที่เราโรยเมล็ดเนี่ยถ้าเราอยากได้ต้นใหญ่ให้เราโรยห่างๆแต่ถ้าเราอยากได้ต้นเล็ก หรือว่าเยอะๆก็ให้เราโรยถี่ๆนะครับเพราะว่าผักชีมันตัดกินไม่ได้มันต้องถอนกินเพราะฉะนั้นที่สวนเราจะเน้น โรยเผื่อไว้เพราะว่าเราจะถอนกินไปเรื่อยๆ เราก็โรยไป มือติดน้ำนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็แล้วแต่มือหนักมือเบานะครับ ชึบ 4แล้วนี่ได้เยอะได้เนี่ยได้5ได้6นู่นแหละ นะครับโรยไป โอ้พอดูดิยังเหลืออีกเราอาจจะ เอาขุยมะพร้าวโรยกบหน้าก็ได้หรือไม่โรยก็ได้สมมุติเราจะขุยมะพร้าวเปียกมาโรยกบหน้าเด้อ <laughs> เนาะ มันโคโลเคเล่ครับนี่ ใช่ มันจะเป็นโคโลเคเล่อยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าอยากโรยกบหน้าแต่ผมมันจะไม่โรยกบหน้านะแต่ผมจะฉีดเลยเดี๋ยวจะฉีดให้ดูแต่สำหรับคนที่ <laughs> ทดลองปลูกหนึ่งกล่องก็เนาะ ก็เอานิ้วจิ้มจิ้มกดกดลงไปแล้วก็เนี่ยกดลงไปแค่นี้ นะครับกดลงไปเนี่ยกดลงไปจึ๊บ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 แล้วก็เอาตัวขุยมะพร้าวโรยสักหน่อยนึง ยกตัวอย่างให้ดูเนาะเนี่ยหน่อยนึงแล้วก็ พ็อกกี้เราครับฉีด ฟึดฟึดฟึดหรือว่าจะเอาไปชุบน้ำเหมือนเดิมก็ได้ครับ เอาไปชุบน้ำในกล่องเหมือนเดิมก็ได้เนาะ นะ เนี่ยผมจะเอาอย่างนี้เลยนะผมเล่นอย่างนี้เลยเห็นไหม ผมไม่กบหน้าเห็นไหมพอเรารดน้ำเห็นไหมเขาจะลงไปเองครับ เนี่ยเขาจะลงไปเอง เนี่ย เห็นไหมมันก็จะไม่ลึกเกินไปไง เขาก็จะไม่ลึกเกินไปถ้าโรยบางคนมือหนักโรยทับเยอะก็อาจจะงอกช้าหน่อยนะครับพอเสร็จขั้นตอนนี้เราจะตั้งไว้อย่างนี้ ตั้งไว้อย่างนี้ชึบ สมมติ นะครับแล้วก็ หาอะไรครอบไว้หรือเราจะยกไปไว้ในที่มืดก็ได้แต่ผมแนะนำให้หาอะไรครอบไว้ดีกว่าเพราะว่าบางพื้นที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็แมงสาบเยอะแมงสาบมันกินนะครับ <laughs> เมล็ดเนี่ยนะครับขี้ใส่อีกก็มีนะครับเราหาอะไรครอบไว้ดีกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นกล่องโฟมก็ได้แต่ที่สวนของเราจะทำแบบนี้เนี่ยครับเราก็จะทับไว้อย่างนี้ นะ หรือไม่ก็ครอบไว้อย่างนี้ก็ได้ เนาะเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้ก็หาอะไรทับเพิ่นไว้หน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวพายุเข้านะครับเดี๋ยวมันจะปลิวนะครับ4 วันมันจะเริ่มงอกแบบว่าออกมาเป็น ขาวๆครับเหมือนถั่วงอกเนาะบางพื้นที่มันจะอาจจะอากาศไม่เหมือนกันอุณหภูมิไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอากาศและอุณหภูมิก็มีผลต่อการงอกของเมล็ดด้วยอันนี้4 วันใช่ไหมนี่เขาจะเริ่มงอกมาแบบนี้ก็ให้เราเปิดเลยนะครับเปิดรับแสงเลย 4-5 วันอ่ะรออีกวันหนึ่งก็ได้ เนี่ยถ้าอย่างนี้รออีกวันหนึ่งก็ได้นะครับแล้วค่อยเปิดให้เขาได้รับแสง นะครับ เนี่ยทีนี้นะครับ นับไปอีกสัก 2-3 วันเนาะ 2-3 วันเขาจะได้แบบนี้ครับอันนี้คือที่เราเพาะเมล็ดไว้6 วัน 6 วันเนี่ยจะได้อย่างนี้เลยเห็นไหมครับใบจริงเขาจะเริ่มขึ้นมา สำหรับมือใหม่แนะนำให้รอให้เขาออกใบจริงแบบนี้ก่อน นะครับค่อยเอาไปลงกล่องโฟม
ต้องเปิดรดน้ำทุกวันไหมคะ
โอ้โทษทีเมื่อกี้นี่ไง เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนไปนะครับพอเราเปิดเนาะ พอเราเปิดมาปุ๊บ หลังจากที่เราเปิดสมมติมันงอกแล้วนี่เนาะ นี่แหละฝา นี่ครับ เนี่ยครับเราเปิดมาปุ๊บเนาะ คือในช่วงที่เราครอบไว้เนี่ยไม่ต้องรดละถ้าเป็นขุยมะพร้าวแบบนี้ไม่ต้องรดละนะครับเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาแบบนี้ทีนี้ คือเขาโดนแสงแดดยังไงเขาก็ต้องแห้งเนาะเราก็ดูอีกถ้ามันแห้งเราก็แค่พรมน้ำให้ นะครับเราก็แค่รดน้ำให้ถ้าสมมุติว่าเอาไว้3 วันเราก็อาจจะลดแค่วันละเวลาเนาะในช่วง3 วันที่เขางอกเนี่ยครับ เราก็ลดอย่างนี้ได้เลย ถ้าเขาแห้งนะครับ ต้องรดช่วยเขาเนี่ยให้แตะๆดู เนาะถ้าแห้งก็คือรดแค่นั้นเองหลังจากที่เราได้ต้นกล้าผักชี นะครับที่พร้อมลงกล่อง ประมาณนี้แล้วออกไปจริงแล้วนะครับ ที่สวนเราจะลงก็ประมาณนี้แหละครับ นะพอเขาเริ่มงอกปุ๊บเราก็จะลงเลยนะครับเพื่อให้เขา โตไวพอเรา ได้ต้นกล้าพันธุ์ที่พร้อมที่จะลงกล่องแล้วเราก็มาเตรียมกล่องโฟมนะครับเนาะการเตรียมกล่องโฟมก็ไม่ยากนะครับเนาะเพราะว่าเรา มีถุงคลุมกล่องไปให้อยู่แล้วนะครับคลุมเพื่ออะไร นะครับหนึ่งทำความสะอาดง่ายเพราะว่าเวลากล่องโฟมที่เราปลูกไปแล้วอ่ะถ้า เราไม่คลุมกล่องนะครับเดี๋ยวเขาจะเขียว นะครับเขาจะไม่สวยทำให้รอบต่อไปเราจะไม่อยากปลูกอีกนะครับสองก็คือยืดอายุการใช้งานของกล่องโฟมนะครับ สามก็คือสำหรับกล่องโฟมมือสองนะ ก็คือการรั่วซึมพอเรา ถุงคลุมกล่องแล้วนะครับเราก็เติมน้ำไปก่อนสักนิดนึงนะครับ ใส่ไปประมาณนี้ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนครับ ครับ พอเราใส่น้ำแบบนี้นะครับเราก็เอาปุ๋ย นะครับ AB มาใส่เลยนะครับเราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนก็ได้ปุ๋ย B ก่อนก็ได้นะครับแต่ก่อนใส่เนาะให้เราเขย่า ซะหน่อยนะครับก็จะมีถ้วยตวงไปให้แบบนี้นะครับผมจะใส่ปุ๋ย B ก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ ใส่ปุ๋ย B 1ถ้วยตวงข้อล่างพอนะครับ เนี่ยนะครับข้อล่างจะอยู่ที่72 cc นะครับใส่ไป เนี่ยใส่ไป ง่ายบ่ต้องไปเสียสลิงครับ ขวดหนึ่งมันจะใช้ได้6รอบต่อกล่องนะครับเพราะเราให้ปุ๋ยไปแบบนี้แล้วก็คน ก่อนซะหน่อย คนก่อนซะหน่อย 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 ฟืบ คนก่อนซะหน่อย เสร็จแล้วผมก็จะตามด้วยใส่ปุ๋ย B เท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ย A เท่านั้นใส่ปุ๋ย A เท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ย B เท่านั้นนะครับ เมื่อกี้เราใส่ข้อล่างนะครับข้อล่างก็จะอยู่ที่72 cc คือมือหนักได้นะครับเนาะมือหนักได้แต่ว่าอย่าล้นถ้าล้นคือปุ๋ยเกินจะทำให้ผักเราใบไหม้แล้วก็เหลืองได้นะครับ ถ้าใช้ไม่หมดให้เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็ที่ที่ไม่มีความชื้นเกินไปอย่าให้โดนแสงแดดโดยตรงนะจะใช้ได้6 เดือนถึง1 ปีนะครับขึ้นอยู่กับการเก็บของเรานะครับ ทีนี้ผมจะใช้สายยางคนเลยสำหรับคนที่มีสายยางแรงก็ทำตามผมได้แต่สำหรับคนที่ไม่มีก็ เราอาจจะใส่น้ำเต็มไปก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ย A คนละลายให้เข้ากันทีละตัวนะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละครับ บัดที่นี่นะครับเนาะพอแต่เฮาใส่น้ำใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยนะครับเฮาก็เอาต้นพันธุ์ที่เฮาเตรียมไว้นะครับมาหย่อนใส่ได้เลยต้องใส่น้ำขนาดไหนเนาะก็แล้วแต่ภาชนะที่เราปลูกเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วว่าทำไม ถาดเพาะไดโซเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าอย่าไปหวงขุยมะพร้าวให้ใส่ข้อนี้ สำหรับมือใหม่ให้ใส่ข้อนี้พี่น้องเราหลายคนก็มีปัญหาในเรื่องของการ เอาไปหย่อนใส่น้ำเยอะแล้วน้ำมันท่วมขุยมะพร้าวมันก็เหมือนเราปลูกในดินนั่นแหละถ้ามันท่วมครับมันก็จะค่อยเหลืองตายเพราะฉะนั้นถาดคือขุยมะพร้าวเรามันละเอียดอยู่แล้วผมถึงเลือกให้ขุยมะพร้าวที่มันละเอียดเนาะเขาจะซับน้ำได้ดีเพราะฉะนั้นเราใส่แค่จุๆตรงนี้พอ เนี่ยครับเนี่ยครึ่งๆตรงนี้พอ นะดูแล้วเราหย่อนลงไป เนี่ยอันนี้เยอะแล้วเห็นไหมเนี่ย คือตั้งใจใส่เยอะเพื่อให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันเยอะขนาดไหน ถ้าอย่างนี้หย่อนลงไปเห็นไหม
เฮ้ย
อย่างนี้คือ ตายแน่นอนอันนี้คือตั้งใจทำให้ดู นะครับเนี่ย ตายแน่นอนมันไม่ได้ตายเลยทีเดียวนะแต่หมายถึงว่าถ้าแช่ไว้นานๆ
ช้าๆ
ไอ้แบบนี้ไม่เป็นไร นะครับไม่ตายเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เท
เติมไหม
เอาไหม เอาไหมใส่ไหมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวใส่ใหม่ ฝากซื้อก่อน ใส่ใหม่นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆหลุดมือ
คนเบิ่งกันเลยจะตกใจ ครบพอดี6 กล่อง เหลือนิดนึงน้ำปุ๋ยนะ
ฮะ เห็นบอก6กล่องบอ
อ่า
6กล่องยังเหลืออีกนี่นะเห็นไหม ก็คือปุ๋ย600 ml ที่เราให้ไปเนี่ยก็คือมันปลูกได้6รอบนะครับก็ยังเหลืออีกนะครับ เพราะเมื่อกี้มันใส่เกือบเต็มมันท่วมทีนี้เราก็เอามาใส่อีก
อืม
ได้ไหม พอดีไหม
ได้
เป๊ะเลยนะเนี่ยคือให้เขาแบบ แค่แตะน้ำพอ นะ ยกยังไงเดี๋ยวนะ แตะน้ำพอเนาะ เนี่ยให้เขาแตะน้ำเนี่ยครึ่งหนึ่งพอเพราะว่า อย่าแตะหมิ่นนึงนะผมถึงบอกว่าอย่าหวงขุยมะพร้าวให้ขุยมะพร้าวให้ใส่ข้อนี้ ให้เพื่อให้เราได้ใส่น้ำเท่านี้ได้
อ่า
มันจะได้แบบว่าไม่ต้องเติมน้ำอีกเลยแต่ถ้าเราใส่แค่แต่เนี้ย พรุ่งนี้รากเขายังไม่เดินลงไปเลยน้ำเขาก็ยุบลงไปแล้วเขาก็มีโอกาสเหลืองตายได้อีกไง เนาะเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าหวงขุยมะพร้าวเพราะขุยมะพร้าวเนี่ยมันนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็คือให้มันอยู่ครึ่งๆนี้ ให้น้ำอยู่ครึ่งๆตรงนี้ นะครับ แค่นี้เองตะกร้าขนมจีน นะ เราก็ใส่ดู
ถึงหรือเปล่า
ถึงไหม
พอดี
เราก็ดูก้นเห็นไหมถ้ายกขึ้นมามีน้ำหยดลงมาแสดงว่าได้เพราะมันไม่ท่วม โอกาสที่ภาชนะพวกนี้จะท่วมมีน้อยมากแต่ตัวนี้ ต้องระวังนะครับ เพราะถ้าเต็มกล่องยังไงมันก็ไม่ท่วมไงเห็นไหม เนี่ยมันไม่ท่วมเนี่ย ใส่สลับสีเสือซึบ บ่งามบ่งาม งามแล้วเนาะสลับโอเคโอเค4 นิ้ว4 นิ้วตัวนี้ ย่อน ชึบ เห็นไหม
ถึง
ยังไงก็ไม่ถึงไง โอกาสที่มันจะท่วมน้อยมากต่อให้เต็มยังไงก็ไม่ท่วมยกเว้นตัวนี้นะที่เราต้องระวัง ครับ
โอเคเลยครับ เออมันเกิน
อ๋อโอเคเกินต่อไป ตะกร้าไส้ซ่อน
พอดี ปุ๊บเออ ถึงไหม ถึงไหมถึงไหมตัวนี้
ต่อไป 15 โลก็คือตัวนี้
อ๋อใส่ไปแล้ว
ใส่มาแล้วนี่ไง หลังจากที่เราเอาลงเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยน้ำก็ไม่ต้องรดนะครับหญ้าก็ไม่ต้องถอนดินก็ไม่ต้องขุดนะครับ ยาก็ไม่ต้องฉีดอีกรอเก็บกินอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคนที่ปลูกขายก็รอเก็บขายอย่างเดียวเลยนะครับเนาะเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนที่มาดูจากเราก็เอาไปปลูกขายแล้วหลายคนนะผักชีเดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่ปลูกไว้อายุ23วันปะนะครับดูที่หลักกองหนึ่งเนี่ยเอายกให้ดูเนาะ อันนี้จาก กระถาง15กระถาง3นิ้ว15โลเห็นไหมดูใกล้ๆสวยไหม สวยไหม อันนี้23วันนะ15วันก็เริ่มกินได้แล้วครับเวลาเราหว่านไปเยอะๆเห็นไหมเราถอนกินทีละหน่อยได้เนี่ยสมมติ เราหว่านเยอะเพื่อที่เราจะได้ถอนกินได้นานๆนะครับ ถอนกินได้ 2-3 เดือนเลยนะถ้าพี่น้องเราแบบ อันนี้ดีๆอ่ะถอนกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเวลาเราจะกินเนาะตัวที่ทีนี้ตัวที่เหลือเขาจะต้นใหญ่นะเพราะว่า เขาได้รับแสงแล้วไงต้นเขาไม่แน่นแล้วไงเขาก็จะได้รับแสงแล้วเขาก็จะต้นใหญ่แบบนี้ครับ เห็นไหม เนี่ยเขาก็จะต้นใหญ่เรื่อยๆทีนี้ เนี่ยแต่ถ้าเราไม่ถอนกินเลยมันก็จะต้นเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็จะค่อยๆเหลืองลงเนาะถ้าเราไม่กินนี่เห็นว่าจากตะกร้าขนมจีนเห็นว่าขันเฮาบ่ถอนกินเห็นว่า ขันต้นเพิ่นใหญ่ไปใหญ่ไปขันเฮาบ่ถอนเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเนาะเห็นว่านี่ต้นเพิ่นจังซี่
อืม
เฮาต้องถอนกินเรื่อยๆเฮาหว่านเพื่อ เฮ็ดสำหรับคนที่ปลูกกินสำหรับคนที่ปลูกขายก็แค่หว่านหน่อยๆแค่นั้นเองอ่ะดูจากตะกร้าอ่ะ เอาลองยกไปตะกระถางมึงเลย
ไม่
จักบาทนี่
โอ
ขัน้ไปซื้อเอาจักบาทเอา
โอ้หลายบาทอยู่เด้
เขาบ่ได้แสงเขาก็ล้มต้นเขาน้อย
30 บาท ถ้ากำน้อยๆก็สิได้หลาย
อ่ะ เอาต่อไปเห็นบ่ เจ้าสิโทนกินบ่นี่เอาเจ้าว่าจักบาทเจ้าไปซื้อนี่เอาลองกำเบิ่งเอา
โอ้หลายบาทเด้อ
กำละ10 บาทนะ
นี่
อีหลีบ่
สิได้หลายแฮง
10 บาท20 บาท30บาท 40บาท50บาท60เอา60ก็พอซั่นบ่70มันเกินไป60บาท
เออ แม่น
แล้วที่สำคัญ
3แถว
คือปลอดภัยได้ครับ
แม่น
บ่ได้ฉีดอีหยังเลยครับ
ใช่
แต่คันพี่น้องไปซื้ออยู่ตลาดมั่นใจได้บ่ว่าเขาบ่ฉีดยา
กระถาง3นิ้วนี่เออนี่กระถางหนึ่งนี่ขาย10บาทเลยคิดเบิ่งในร้านค้าบ่ได้ส่ำนี้ได้10บาท
เต้าขาย20 บาทนะ
ขาย10บาท
นี่นะ10 บาท
ฮะ
เราคิดเอานี่มัน15กระถางเลยนี่
แม่นแล้ว150 10 บาท
นี่ 150 เลยนี่สิบอกเลยว่าการลงทุนต่อกองอยู่ที่ประมาณ8 บาทครับ ต่อกองเนี่ยครับต่อกองเนี่ย เนาะเพราะว่ากล่องโฟมรอบเดียวก็คืนทุนแล้วเพราะว่าถ้าบอกว่าอันนี้10 บาทนี่มัน150แล้วนะต่อกล่องเนี่ย ถือว่าเห็นบ่ เบิ่งได้ครับเด้อ10 บาทแต่จังสี่ก็ขายได้ครับ เนี่ยขายได้แล้วเนี่ยเบิ่งหัก นะครับเพียงแต่ว่าวานคันสิเฮ็ดขายนะอย่ามาวานทีซ้ำนี่นะอันนี้เฮาเฮ็ดสำหรับคนที่ปลูกกินครับเห็นบ่นี่ก็ได้หักคือกันคันเฮาวานห่างๆเห็นบ่ครับ เนี่ยคันเฮาวานห่างๆต้นเพิ่นก็สิใหญ่เนาะ นี่ เนาะ โอเคนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการปลูกผักชีในกล่องโฟม